ฝากขายซื้อขาย ไอ ดี เกม PES มาที่เพจ PREE PES เท่านั้น ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากผมเปรม PREE PES นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดู หก สกิลยอดนิยมที่สุดในเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งทั้งหมด หก สกิลนี้นะก็จะมี หนึ่ง สกิลที่เป็นสกิลใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองทำแล้วนะ ก็จะเอามาบอกต่อกับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็อยากจะให้ดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองฮะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์เพจ PREE PES จะอยู่ในลิงก์ด้านล่างนะ เพจ เฟซบุ๊ก PREE PES ขายรหัสด้วยนะฮะ และถ้าคอมเมนต์ด้วยในคลิปนี้จะเป็นกำลังใจอย่างดีเลยฮะ เอาละครับ ไปดูที่สกิลแรกกันเลยฮะ สกิลนี้นะครับต้องกดไปที่ปุ่ม dash ก่อนนะ แล้วก็เลื่อนปัดลงไปที่ด้านล่างนะฮะ เนย์มาร์ยืนอยู่ข้างบนของสนามแบบนี้นะครับ ก็ปัดลงไปที่ด้านล่างแบบนี้นะครับ หรือถ้าปัดไปข้างบนนะ จะเป็นท่าแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าหมุนขึ้นไปข้างบนแค่นั้นเองฮะ ก็ปัดไปด้านข้างของเนย์มาร์นั่นเองฮะ มีหลายคนที่มีสกิลนี้นะครับ ก็ลองทดสอบดูนะในโหมดฝึกซ้อมนะว่าใครที่มีสกิลแบบนี้บ้างนะฮะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยต่อให้ทำท่านี้นะฮะ ต่อให้กดแบบนี้เหมือนกัน สกิลที่ออกมาก็ไม่เหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองฝึกฝนในโหมดฝึกซ้อมดูครับ แล้วเราจะได้รู้ว่านักเตะที่เรามีเนี่ยมีสกิลแบบไหนนั่นเองฮะ ซึ่งเนย์มาร์ก็จะแสดงท่าแบบนี้นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถหลบคู่ต่อสู้ที่ยืนบังทางต่อหน้าเราเพื่อตัดเข้าในประตูได้นั่นเองฮะ สกิลต่อมาครับเป็นการคลึงบอลหลบคู่ต่อสู้นะฮะ หลบกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งใครที่ยืนบังเราอยู่เนี่ยเราสามารถใช้สกิลนี้แล้วก็หลบซ้ายขวาแบบนี้แล้วก็ผ่านไปได้เลยนะฮะ เพียงแค่กดไปที่ปุ่ม dash หนึ่งครั้งและปัดหน้าจอด้านซ้ายไปในทิศทางข้างหน้าของตัวนักเตะนั่นเองฮะ นักเตะหันหน้าไปทางไหนเราก็ปัดไปทางนั้นนั่นเองครับ ซึ่งใครที่เล่นแบบไม่มีปุ่มนะจะต้องแตะไปที่หน้าจอด้านขวาแบบเปล่าๆหนึ่งครั้งครับ แล้วก็เลื่อนปุ่มทิศทางแบบนี้เหมือนกันนั่นเองฮะ ซึ่งสกิลนี้นะครับจะมีเฉพาะบางนักเตะเท่านั้นครับ อย่างเนย์มาร์ก็จะมีสกิลนี้เป็นเฉพาะตัวเลยนะฮะ จะมีนักเตะไม่มากนะครับที่จะแสดงสกิลแบบนี้ออกมานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นลองทดลองกับนักเตะที่คุณมีก่อนนะครับ มาที่สกิลต่อมาครับ เป็นสกิลที่เรียกว่า Double Touch นั่นเองฮะ เป็นสกิลที่ยอดนิยมมากๆครับที่นักเตะหลายคนเนี่ยจะมีนะฮะ อย่างเมสซี่นะครับก็จะมีสกิลนี้นะฮะ แตะไปที่หน้าจอด้านขวาหนึ่งครั้ง แตะไปที่ปุ่มวิ่งหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ปัดปุ่มทิศทางไปข้างหน้าของตัวนักเตะฮะ นักเตะที่มีสกิล Double Touch จะทำสกิลนี้ได้นั่นเองฮะ สามารถเอาไว้หลบคู่ต่อสู้ได้ต่อเนื่อง สองสาม คนก็ได้เลยนะสำหรับสกิลนี้นะฮะ น้อยแต่มากนะครับสำหรับสกิลนี้ไม่ต้องพยายามมากก็สามารถหลบคู่ต่อสู้ได้เลยนะฮะ สกิลต่อมาครับนักเตะแทบจะทุกคนในภาคนี้สามารถทำได้นะฮะนั่นคือการหักกลับหลังนั่นเองครับแตะไปที่ปุ่ม dash หนึ่งครั้งและปัดปุ่มทิศทางไปย้อนหลังของตัวนักเตะนะฮะนักเตะก็จะกลับหลังแบบนี้นะโดยเป็นการแบบสับขาหนึ่งทีนั่นเองฮะแล้วก็บอลจะกลับไปอยู่ข้างหลังเราสามารถส่งบอลคืนหลังได้หรือว่าสามารถที่จะทำเกมไปในทิศทางอื่นได้นั่นเองฮะสำหรับสกิลนี้ครับดึงบอลกลับหลังนั่นเองฮะ สกิลต่อมาครับเป็นการตอกส้นกลับไปด้านข้างนั่นเองฮะซึ่งสกิลนี้นะครับก็จะมีโรนัลโดแล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับที่จะสามารถทำได้นะโดยที่สกิลนี้นะฮะแตะไปที่ปุ่ม dash หรือว่าปุ่มวิ่งหนึ่งครั้งครับและปัดปุ่มทิศทางไปด้านซ้ายหรือขวาของตัวนักเตะนั่นเองฮะนักเตะก็จะเป็นการตอกส้นไปด้านข้างของตัวเขานั่นเองฮะก็จะสามารถหลบคู่ต่อสู้ที่ยืนบังหน้าเราได้นั่นเองฮะนี่คือสกิลที่สามารถหลบคู่ต่อสู้ได้สบายๆเลยครับ นี่คือสกิลสุดท้ายครับและนี่เป็นสกิลใหม่ในภาคนี้นะฮะนั่นคือการปล่อยบอลลอดขาหรือว่าปล่อยบอลผ่านตัวไปโดยปล่อยให้เพื่อน เป็นคนยิงนั่นเองฮะซึ่งสกิลนี้นะครับผมลองทำหลายครั้งมากๆฮะถ้าเรายืนใกล้ประตูมากไปเนี่ยนักเตะจะไม่ปล่อยบอลนะเพราะฉะนั้นต้องพยายามปล่อยบอลตอนอยู่หน้ากรอบเขตโทษนะครับถ้ายืนกันใกล้ๆหน้าประตูเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นั่นเองฮะโดยการกดนะครับจะต้องกดตรงปุ่มวิ่งหนึ่งครั้งครับและปัดปุ่มทิศทางกลับหลังไปนั่นเองฮะนักเตะยืนหันหน้าไปทางไหนเราปัดสวนทางเลยครับปัดกลับหลังนั่นเองครับใครที่เล่นแบบไม่มีปุ่มนะครับแตะไปที่หน้าจอด้านขวาแล้วก็ปัดปุ่มทิศทางกลับหลังเช่นเดียวกันฮะนักเตะก็จะแสดงเป็นสกิลนี้ออกมาครับสำหรับสกิลนี้นะครับก็จำเป็นสำหรับบางสถานการณ์นะเมื่อตัวเราโดนบีบมากๆนะฮะเราก็สามารถปล่อยบอลให้เพื่อนที่ วิ่งประคองอยู่ข้างหลังได้นั่นเองฮะตาต้องไวแล้วก็ถือว่าเป็นสกิลที่เอาไว้ใช้หลอกคู่ต่อสู้ได้ดีเลยครับถ้าใครที่ใช้จนชำนาญเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสามารถยิงประตูได้ไม่น้อยเลยฮะสำหรับการใช้สกิลนี้นั่นเองครับนั่นคือการปล่อยบอลผ่านตัวไปแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนยิงนั่นเองฮะเอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของสกิลที่ผมรวบรวมมานะฮะหากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับบ๊ายบายครับ